สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ หลายๆ ท่านก็สอบถามมาส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะ ผอ.น้อยก็จะทยอยทยอยตอบกันนะคะ ค่ะ ในเบื้องต้นที่ส่งผ่านคอมเมนต์มา ผอ.น้อยก็ตอบไปแล้วค่ะ ก็มีบางท่านนะคะ ผอ.น้อยก็หยิบขึ้นมาลง YouTube เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งสอบถามมา เกิดวันที่ 9 ธันวาคม 2506 9 ธันวาคม 2506 ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพเมื่อไหน แล้วก็จะลงทะเบียนในช่วงไหนค่ะ ผอ.น้อยมีคำตอบค่ะ สำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดมา 9 ธันวาคม 2506 ค่ะ ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้หรือยัง ลงได้แล้วนะจ๊ะ ลงได้แล้วค่ะ ช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนค่ะ เปิดรับลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จะลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2565 เดือนเดียวนะจ๊ะ สะดวกในช่วงไหนอย่าลืมไปลงทะเบียนนะจ๊ะ ไปลงทะเบียนกันได้เลย ลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขตนะคะ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยนะจ๊ะ ไม่สะดวกไปจะมอบอำนาจให้คนที่อยู่ทางบ้าน ญาติ หรือใครที่สามารถไปลงทะเบียนแทนก็ได้นะจ๊ะ ไปลงทะเบียนได้เลยค่ะ แล้วท่านที่สอบถามมาเกิด 9 ธันวาคม 2506 แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนค่ะ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 9 ธันวาคม 2566 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะ เอกสารหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคาร กรณี ที่รับเงินโอนผ่านเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะจ๊ะ อย่าลืมเตรียมเอกสารไปแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนนะคะ หรือท่านใดที่จะเพิ่มเติมค่ะ ก็ส่งข้อคำถามมาได้ ส่งวันเดือนปีเกิดมาได้ ผอ.น้อยจะคำนวณให้ว่าท่านจะลงทะเบียนในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ก็คือตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ส่งมาทุกคำถาม ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ